อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟังทางช่อง YouTube อาจารย์หมีพาเฮงอยู่ในขณะนี้นะครับผม วันนี้นะครับวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ก็เอาแนวทางฮานอยมาแบ่งปันให้กับสมาชิก เอฟ ซี เหมือนเดิมเนาะนะครับผม เมื่อวานนี้ยินดีด้วยนะครับกับสมาชิกท่านใดที่ติดตามแนวทางฮานอยนะครับ เมื่อวานนี้ปังกันอีกแล้วนะครับผมยินดีด้วย ใครที่ไม่เห็นเข้าไปกอดูย้อนหลังเอานะครับผม และใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี อาจารย์หมีพาเฮงนะครับก็สามารถกดที่ลิงก์อยู่ใต้คลิป เพิ่มเป็นเพื่อนแจ้งน้องแอดมินได้เลยนะครับผมคลิปปักอยู่ ลิงก์ปักอยู่ใต้คลิปนะครับผม เนาะจิ้มเข้าไปแล้วก็เพิ่มเป็นเพื่อนครับแจ้งน้องแอดมินไปรับแนวทางฟรีๆในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับผมอ่ะมาดูแนวทางฮานอยวันนี้กันนะครับ ตามนี้เลยนะครับ วันนี้ฮานอยนะครับฟันสองกับหนึ่ง ฟันสองกับหนึ่งนะครับตัวเจาะสองศูนย์ สองสาม สองหก สองแปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งหกและหนึ่งแปดนะครับสามตัวครับสี่ สอง สาม เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สอง สาม เจ็ด หนึ่ง ศูนย์นะครับอ่ะ capture หน้าจอนะครับ capture หน้าจอไว้ นะครับผมฮานอยตามนี้เลยใครชอบตามไม่ชอบผ่านนะครับ คลิปนี้เอาสั้นๆนะครับขอให้ทุกคนปังๆนะครับ ทุกสูตรทุกการคำนวณมีเข้าแล้วก็มีหลุด ก็ให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกคนนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นเนาะชอบปล่อยตามไม่ชอบปล่อยผ่านนะครับโอเคขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะครับผมสวัสดีครับ